แพรรี่ไพรวัลย์ฟาดกลับหน้าหงายเกรียนคีย์บอร์ดคอมเมนต์แรงอยากเห็นหัวล้านลั่นให้ผัวกับพ่อโกนสิทำเอาโซเชียลเองนั้นหลายคนแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายหลังจากแพรรี่ไพรวัลย์ออกมาไลฟ์บน เฟซบุ๊ก ถูกลีน่าจังกระชากวิกจนหลุดออกมาระหว่างถ่ายทำรายการได้รับเชิญไปออกรายการพี่มดดำแล้วก็ได้ไปบ้านพี่มดดำโดยว่ารู้ว่าลีน่าจังจะมาถ่ายรายการด้วยแต่มันคนละเทปนะแต่แล้วในระหว่างที่ถ่ายทำนั้นก็เกิดมีช่วงหนึ่งจู่ๆลีน่าจังก็กระชากแพรรี่ซึ่งผมที่ใส่อยู่นั้นก็หลุดออกมาเกิดเป็นดราม่าใหญ่โตเลยค่ะ แต่ล่าสุดนี้นะคะเจ้าตัวเองนั้นออกมาขายของไม่ไหวแล้วค่ะมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะคะขณะที่เจ้าตัวกำลังไลฟ์อยู่บอกว่าอยากเห็นหัวล้านทำเอางานนี้แพรรี่เองฟาดกลับทันทีว่ามึงก็ให้ผัวมึงโกนหัวสิมึงมีผัวหรือเปล่าล่ะผัวไม่มีก็ให้พ่อมึงโกนถ้ามึงอยากเห็นหรือไม่มึงก็โกนหัวตัวเองเดี๋ยวพูดถึงพ่อก็หาว่าลามบุพการีอีกมึงก็โกนหัวก็ส่องกระจกมึงก็เห็นแล้วจะมาอยากเห็นหัวคนอื่นทำไมว่างๆให้ผัวมึงจับโกนหัวนะอยากเห็นหัวล้านอ่ะนั่งเฉยๆเลยแล้วก็เรียกผัวมึงมาให้ผัวมึงจับโกนเข้าแป๊บเดียวหัวมึงใช้เวลาไม่นานหรอกสิบนาทีก็เกลี้ยงแล้วแล้วมึงก็นั่งส่องกระจกมึงก็จะเห็นละโง่เรื่องแค่นี้ก็ต้องให้กูแนะนำนะคะไม่ว่าเราจะด่าหยาบขนาดไหนลงคำว่านะคะก็กลายเป็นสุภาพไปเลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เรียกได้ว่าเม้นมาอย่างไรก็ตอบกลับไปแบบนั้นแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะอย่างไรก็คงต้องรอติดตามสำหรับประเด็นนี้กันไปค่ะ